เส้นทางไปไหนครับเพื่อน
ไปลำคลองงูครับ เรากำลังไปที่หน่วยพิทักษ์อุทยาน
ฝนกำลังมาด้วยครับ
แล้วฝนก็กำลังมา
ถ้าฝนตกมาอีกนี่
แล้วดูเส้นทาง
เอาเรื่องแน่เลยครับ ได้จอดกินข้าวลิงกันแน่เลย
ถึงแล้วอุทยานแห่งชาติลำคลองงู และนี่คือเต็นท์ของเราสองหลัง
อ๋อนี่
พร้อมดิ นี่บรรยากาศ คนเยอะมากเลย กำลังเดินทยอยกันเดินทางเข้ามา ตอนนี้เราก็มาเลือก ชุดชูชีพ เพราะว่าเราจะต้อง เข้าไปในถ้ำแล้วก็ ลงน้ำ เพื่อจะไปเข้าถ้ำเสาหิน แล้วตอนนี้เราก็นี่คนมา ลองของกันเยอะเลย แล้วก็ เดี๋ยวรอ8 โมงเช้าจะนัดรวมพลแล้ว ชี้แจงจากเจ้าหน้าที่ก่อนที่จะเดินทางขึ้นรถ ไปครับ โอเคป่ะ ระหว่างรอแล้วก็ถ่ายรูปกันไปแล้วนะครับตรงนี้ โอเค ถ่ายรูปเรียบร้อย โอ้ตอนนี้คนมาเยอะมากเลย ตอนนี้ คนมาเยอะมาก แล้วก็เพื่อนเราก็พร้อมมากด้วยครับตอนนี้โห
พร้อมไหมครับ
พร้อมมากฮะ พร้อมไปลำบาก อยู่บ้านดีๆไม่ชอบ <laughs> ไป ตอนนี้ทีมงานก็จัดแถวเป็น ปุ๊บๆนะครับ อันนี้คือ ทีมงานที่จะหานักท่องเที่ยวไป เป็นกลุ่มๆอันนี้ก็จะจัด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กว่าทีม10กว่าทีมแล้วก็ นะ
คุณกนกกาญจน์ค่ะ
อันนี้เจ้าหน้าที่ก็จะเรียกแต่ละกลุ่มเข้าไปนะครับ
ไม่เดี๋ยวเขาก็เดินย้อนกลับมา
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เรียกเรามาที่กลุ่ม แล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะเดินไปขึ้นรถ ข้างหน้า นี่เราก็เป็น กลุ่มเรามีตอนนี้มี7 คน ถึงแล้ว
ใครนั่งหน้าไหมครับพี่ นั่งหน้าได้นะครับ
อ้าวนั่งหน้าได้รออะไรล่ะ
ถึงแล้วครับ เดี๋ยวกำลังจะขึ้นรถกัน
นั่งหน้าไหมคะ
ไปขึ้นรถก่อน ตอนนี้ขึ้นรถแล้ว
ครับ ขึ้นรถแล้วครับ
นี่ ครับเพื่อนเราพร้อมแล้ว
พร้อมขอโทษด้วยครับ
เดี๋ยวเขารอเช็คชื่อ
ครับ
มาแล้ว
ประมาณ20
ไล่สวยมากเลย นี่ครับ เราเข้ามาสู่ป่ายางที่สวยงามนะครับ
แรงมากเลย
เนี่ย เป็นอุโมงค์ป่ายางนะครับ ร่มรื่นมาก นี่ระหว่างเส้นทาง ตอนนี้ก็ดำเนินอีก สักเล็กน้อย คาดว่าได้ครึ่งทางแล้ว
มั้ง
มั้ง ได้ครึ่งทาง
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วครับอ๋อใกล้ถึงแล้วหมายถึงใกล้ครึ่งทาง
ใกล้ถึง
อ๋อใกล้ถึง
ใกล้ถึงจุดที่เราต้องเดิน
นี่ครับ
สวยมาก
อันนี้ต้นอะไรครับเพื่อน
ปาล์มนะเพื่อน
ต้นปาล์มอ่ะ
ปาล์มน้ำมัน
โอ้โหปาล์มน้ำมันเยอะมากเลย
ว่ามันมีหลวงงูก็
เยอะมากเลย ตรงนี้ก็เป็นยางพารา
เขาไม้เกี่ยว สลายลงมา
นะครับใกล้ถึงแล้ว โอ้นี่สวนปาล์มใหญ่มาก
ไม่ใช่ใช่บ้านชาวบ้านเรา ระวังหัวนะครับ
เข้าสวนปาล์มนะครับ ข้างหลังก็ตามเรามานะ สบายดีอยู่นะครับ
ชื้นจนเปิดมันขึ้นมา
ตอนนี้ถึงแล้วก็ เราจะเดินไปอีก5 กิโลเมตร โอ้ ถึงแล้วน้ำป่าน้ำขวด ปิดกล้องก่อน นะครับ ก็ เจ้าหน้าที่และ ผู้ร่วมทริปของเราทุกคนนะครับ พร้อมมากอีก 5 กิโล
เดี๋ยวนะคะพี่คนไหนเจ้าหน้าที่บ้าง
เนี่ย ที่สามเขา
โอเคค่ะ
นี่เราก็เริ่มเดินลงไป ปกติถ้าฝนไม่ตกรถก็จะลงไปได้ เดี๋ยวฮะมองย้อนขึ้นไปข้างหลัง
เดี๋ยวจะลื่นให้ดูครับ
<laughs>
ดูครับ
เป็นแถวลงมาเลยครับ
ครับ จะลื่นไปเร็วไหม
เอาดิ <laughs> ลืมไปรอด นี่ฮะ ประมาณ1 กิโลมาแล้ว
นึกถึงใจลุงเมื่อกี้ที่เมื่อกี้ที่เขา
ว่าตอนนี้กำลังเพื่อนเรากำลังไปซึ่งข้างล่างเนี่ยมันลื่นมาก เราก็ได้ยินเสียงโหยหวนจากเพื่อนๆอยู่ข้างล่างนะครับ เสียงแบบว่า <laughs> เฮ้ยจะลื่นนะครับระวังลื่นนะครับตรงนี้ ตรงนี้มี รถติดนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่กิโลเมตรที่2แล้วหน้าตาทุกคนก็ยังยิ้มแย้มสดใสกันทุกคนนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนขึ้นกัน <laughs> ว่าจะเหมือนเดิมไหม ตอนนี้เพื่อนเราก็เดินนำไปนะครับ บอกเลยนะครับแค่นี้นะ heart rate เพื่อนผมไม่กระดิกหรอกนะฮะ
ครับ อย่างสบาย
นี่นะครับ ป้าย เอามุม เลือกมุมที่ชอบและมุมที่ใช่
เปิดรถมา
ตอนนี้ก็ เรากำลังอยู่ในป่าไผ่
เออน้ำตกคนเราอีกทางนึง
ก็กำลังจะได้1 กิโล หรืออีก2 กิโลกว่า ตอนนี้เราก็กำลังจะ ไต่ลงไปว่าลงไปข้างล่างนี่ก็ถึง น้ำตกแล้ว แต่ไม่รู้ว่า อีกไม่ไกลเนี่ยไกลแค่ไหน
ตั้งแต่เรื่องนี้ที่
เราต้องเรียงคิวกันโหนลงไป
ตอนแรกๆมาแล้วเนี่ย
ผมคงต้องเก็บกล้องก่อนแล้ว
ตรงนี้
อันนี้ต้องโหนเชือกลงไปนะ ตรงนี้อันตรายต้องเก็บกล้อง นี่เราก็ลงมาแล้ว แล้วก็ไปเลาะกันตรงนู้นอีกหน่อยนึง นี่ฮะกำลังลงกันไป เราได้ยินเสียงเพื่อนเราโหยหวนอยู่ข้างล่างนะครับ <laughs> อันนี้ ก็กำลังลงไปนะครับ ลงไป เพื่อนเป็นยังไงบ้างครับ เป็นยังไงบ้างครับ ยังสบายดีอยู่ นี่ฮะ100 เมตรสุดท้าย เราจะต้องไต่เชือกลงไปแบบนี้ เราจะถึงน้ำตกแล้วเสียงดังอยู่ข้างหน้า โอ้เพื่อนเราก็ลงไปรออยู่ข้างล่างแล้วนะ ถึงแล้วนะครับโอ้ทาง adventure มากเลย ก็เดี๋ยวเราจะไปพัก โน่น ถ่ายรูปบนนั้น เราจะพักกินข้าวก่อนที่เราจะเข้าถ้ำ ครับอันนี้ก็ข้าวเหนียวไก่ทอด เพื่อนเราก็หิวข้าวแล้วนะครับกำลังทานข้าวกันข้าวเหนียวไก่ทอด ซึ่งเราก็เหลือน้ำอยู่ขวดเดียวนะครับเราจะต้องกลับขึ้นไปอีก5 กิโล ที่ชันขนาดนั้น เรากรอก <laughs> เราดื่มน้ำดื่มธรรมชาตินะ ไปกินข้าวก่อนโอเคไป ตอนนี้เราก็มารออยู่บริเวณน้ำตกซึ่งกำลังจะเดินทางเข้าถ้ำกันแล้วนะครับ เดี๋ยว เราจะต้องเข้าถ้ำถ่ายรูปกันอยู่ ถ่ายรูปกัน น้ำเย็นมาก เดี๋ยวเราก็เตรียมตัว เข้าถ้ำกัน นี่ครับเรามาถึงปากถ้ำแล้ว
ต้นไม้หักเมื่อวาน
อ๋อ โอเค คือถ้าเราลอยไปเราก็จะติด <laughs> ต้นไม้ ไปครับผม คือเพื่อนเรากำลังครับตะเกียกตะกายไปเข้าสู่ การเข้าไปในถ้ำ ต้นไม้นี่หักตั้งแต่เมื่อวาน คลิปนี้มีต้นไม้ล้มมาขวางเราอยู่เราถึงจะถ่ายรูปเข้ามา จะปากถ้ำทีหน่อยรูปตรงนี้ถ่ายไม่ได้
กระโดดน้ำ
แต่นี้ใช่ไหม
น้ำข้างล่างมัน
อันนี้ก็กำลังจะปีนเข้าสู่ปากถ้ำนะครับ ถึงสักที ถึงแล้ว
ระวังลื่นนะครับ เราเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนี้ก็ได้ครับด้านในลื่น อะไรเงี้ย
ตอนนี้เราก็กำลังไปข้างล่าง
หินนี่นะครับ นี่นะ ค่อยปล่อยลงน้ำ
ครับ อันนี้เพื่อนๆของเราก็กำลังไต่กันลงมานะครับ <laughs> กำลังไต่กันลงมาจาก ปากถ้ำนะตอนนี้ อีภายใน ก็สวยงามนะครับ สวยมาก ตรงนู้นก็จุดที่จะลงน้ำอยู่ข้างล่างนู้นนะเดี๋ยวต้องลงกันไปเดี๋ยวรอกลุ่มให้พร้อมกับสตาฟให้พร้อมกัน มันเย็นค่อยๆปรับตัวกัน ขอปรับตัวกัน เออนะฮะ ตอนนี้เราก็กลับมาแล้วนะครับ เป็นการผจญภัยที่
ดีไหม
ดีครับ
มาอีกไหม ทำไมคิดนานอ่ะ
<laughs> เป็นการใครชอบความท้าทาย adventure ก็มาเที่ยวกันได้นะครับถ้ำเสาหิน แต่ต้องซ้อมมาให้ดีนะฮะ โหดเอาเรื่อง โอเค วันนี้เราก็ไปหาที่พักอาบน้ำพักผ่อนก่อน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ